และญาติโยมท่านทั้งหลายนำมา
นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศ
จะ
ขบวนแห่องค์กฐินก็จะบรรยากาศ
ถวายให้แก่พระ
ที่จะ
เจ้าองค์ใด เรียกให้ญาติโยมท่านทั้งหลายทราบนั่นคือวิธีการ หลังจากถวาย ผ้าเรียบร้อยแล้ว ถวาย บริวารกฐินแล้ว ถวายจตุปัจจัย
ก็ดีต้นดีที่สุด นะตอนนี้ก็ช้าหน่อยโยมนะ ก็ได้จากพระนี่ละโยมจาก สถานที่
ที่บรรยากาศแห่องค์กฐินรอบพระอุโบสถ
องค์เล็กๆเนี่ย เล็กแต่ว่าตัวใหญ่นะใจ
ช่วงนี้ กำลังแห่กฐินรอบพระอุโบสถ
ช่วยงานโยมมานะจัดนู่นจัดนี่นะ ก็ได้ผล มีพระทั้งท่านโยมทำก็ลูกศิษย์ตอนนี้เณรไม่มี นะไม่มีเณร เณรจบแล้วก็สึกหมดแล้วโยม นะสึกหมดเหลือแต่พระ พระก็เหลือแต่อายุหกสิบขึ้นไปแล้ว ไม่กี่ปีแล้วก็หมดนะ ฉะนั้นปีนี้ ก็เป็นคน กับคุณดวง ดวงฤดีนะ จากรัศมินมาเป็นเจ้าภาพด้วยพร้อมด้วยคณะญาติมิตรสหาย ป้านาพ่อแม่ ได้นะโยมนะ ลอง
<laughs>
ก็ โยมก็ ถ้าเขียนได้โยมโยมรู้ว่ายอดของเราแล้วโยมก็เขียนแล้วเสร็จแล้วก็เขียนหน้าซองเอาไปให้ที่กองอำนวยการนะ เอาไปให้ครูยอดของเราเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาถ้าโยมอยากจะรู้ยอด
บรรยากาศที่ญาติโยมกำลังช่วยกันนับยอดกฐินอยู่นะ
หน้าจอ เดี๋ยวก็ได้มาจะมานะ เดี๋ยวเขาจะส่งทางไลน์ สองนอนกนางรถแต่สามทอผู้เฒ่า ทอห้าหนึ่งขยับรถเลยนะเพราะว่ารถออกไม่ได้ เนี่ย
เราจะถามกรรมการดูถามที่โต๊ะกรรมการดู
ปัจจัย แล้วก็จำของใครของท่าน อ่าแล้วก็นำไปมอบให้เจ้าหน้าที่คณะกรรมการด้านที่นั่งโต๊ะอยู่นะโยมนะ โยมไม่ต้องฝากใครนะ โยมถือไปเลยถือไปให้คณะกรรมการที่นั่งอยู่โต๊ะตรงประตูทางเข้าเนี่ย ไม่ใช่ว่านับเสร็จแล้วฝากกรรมการเอาไปให้หน่อยเนี่ยบางทีกรรมการมันก็ไม่ใช่กรรมการมันกรรมเกินโยมนะอันนี้ฝากโยมนะ อ่าส่วนจตุปัจจัย นะส่วนจตุปัจจัยโยมนำไปให้คณะกรรมการด้วยตัวเองนะเป็นคณะคุณครู เอานี่เชิญท่านอาจารย์
อ่า ประโยชน์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะลงก็ตั้งเข้านะครับก็ ขอขอขอเชิญท่านได้อ่านประกาศเอาให้กับคณะครูนะครับเขียนก็ไปเลยนะครับเขียนก็ไปเลย แต่เดี๋ยวให้ทางคุณครูท่านโต๊ะนะครับไม่เอาว่าท่านใดยังไม่รับวัตถุมงคล อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยตามอัธยาศัยนะครับมีหลายท่าน
มีบรรยากาศข้างในนะ
อยู่พอสมควรนะครับหรือท่านใดจะประสงค์
นี่ก็ญาติโยมกำลังช่วยกันนับ ยอดกฐินอยู่ว่า
ประสงค์จะจะรับจากท่านเจ้าอาวาส นะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง มอบให้อยู่นะครับ ส่วนญาติโยมรอสักครู่นะครับแต่นี้ นะครับที่กำลังก็คุณครูสวยวัดดาวคะนอง แล้วก็พระโยมวัดดาวคะนองด้วยนะครับกำลังทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนะครับ ก็ทุกคนแต่ละแต่ละคณะก็แยกกันนะครับเรียบร้อย แต่ว่าความมีขาดหน้าที่นะครับแยกให้ก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็ว เพื่อความรวดเร็วนะครับ แต่ออกมาข้างในประสงค์ไปอนุโมทนาก่อนนะครับ ก็ เขียนเงิน เพื่อโอนให้ชัดเจนนะครับ เพื่อญาติโยมที่ท่านนำไปใช้
ก็ ขอ อนุญาตท่านอาจารย์อมรเนาะก็ขอ อนุโมทนาบุญนะกับ คณะท่านเจ้าภาพโรงทาน ที่ได้เสียสละ เวลาเสียสละทรัพย์มาร่วมกันออกโรงทานในวันนี้ ในการทอดกฐินวัดกลางดาวคะนองของเรา รวมทั้งสิ้นน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบร้อยโรงทาน ซึ่งก็มีรายนามท่านเจ้าภาพโรงทานที่ได้มาร่วมออกโรงทานในปีนี้ก็ประกอบไปด้วยคุณพรเพ็ญกิติประสานพงศ์นำขนมมาหนึ่งร้อยชิ้น โรงงานเย็บผ้าอารีกิจ ยำวุ้นเส้นป้าและครอบครัวมาร่วมด้วยช่วยกันขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมอรุณี กมลสุโกศลและครอบครัวท่านนำขนมครกมาร่วมออกโรงทาน สี่แสนหกหมื่นสามพันสิบบาทอนุโมทนาสา ธุ ส่วน อ่าส่วนสายไหนที่นับแล้ว อาจจะถวายหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก่อนแล้วให้กรรมการนับนะก็เรียนเชิญเจริญพร อ่าสายแม่นี เพียงบูรณนันท์ อ่าร้านขายโจ๊กสะพานยาวพร้อมได้ปัจจัยทั้งสิ้นจำนวน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวสายนั่นก่อนรอแป๊บนึงสายโยม โยมวันเข้ามา
ไม่สวยยอมมาถ่ายไหม
เอาวางวางใส่นี่
ถ่ายไหมมาถ่ายมามาสวยมาก
เอาใส่พานเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวถ่ายให้ลูก
รวยรวย
ยอดรวมของสายบีเคพัทสายคุณสมบูรณ์
อันนี้เอาไปเอาเงินไปให้เขา
สายเอ็นทีวี
กับยอดนี้
ยอดรวมทั้งสิ้นแต่พร้อมด้วยคณะ
ยอมยอม
นะพร้อมด้วยคณะมาร่วมบุญสร้างกุศลด้วยกันในงานทอดกฐินปีนี้ได้ยอดปัจจัยสายคุณแม่เย็นสิริแท้หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบบาทถ้วน
ถ่ายข้างหลังไม่เห็น
โยมอย่าลืมสาธุนะ ไหวของพอไป เอาโทรศัพท์ใครลืมโทรศัพท์เมื่อกี้ เอาเรียนเชิญเจริญพรเอายกถวายหลวงพ่อ อันนี้ หกสิบหก ได้ยอดกฐินทั้งสิ้น หนึ่งล้าน หนึ่งหมื่น แปดพันเก้าร้อยห้าสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ อนุโมทนาสาธุโปรดฟังอีกครั้ง
จับจับ
ยอดกฐินวัดกลางดาวคะนอง
มาถ่ายกูมาถ่ายกูก็ได้
ได้ยอดทั้งสิ้น
เดี๋ยวกูส่งมาให้
หนึ่งล้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันกับโยมเอาจนได้ล้านหนึ่งโยม ปีหน้าให้มันเท่ากับล้านโรงทานเนาะ เออปีนี้เอาหนึ่งล้านไปก่อนก็คาดว่าลง กุฏิสงฆ์ของวัดกลางพระก็คงจะได้ขึ้นจำวัดแน่ละทีนี้เอาอนุโมทนามีความหวังก็สู้กันต่อไป นักวิจัยทาง ตัวเลขก็ว่ากันไป อนุโมทนา